ผมก็บอกแล้วทุกคนน่ะอยากจะอยู่ข้างคนชนะ แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครชนะไง จะด่าใครว่าใครก็เอาให้มันพอดี อย่านอกประเด็นไปเหยียดเรื่องต่างๆของทุกฝ่ายก็พอ sansernนักข่าวมือถือ ส่วนคนที่สนับสนุนให้พูดถึงมากที่สุดอ่ะ ก็คือฝั่งผู้ชาย ฝ่ายหญิงอ่ะย้ำนะว่าไม่ใช่ทุกคน ถ้ารู้ว่าผู้ชายมีใจให้ แล้วรู้ว่าผู้ชายคนนั้นยังมีแฟนอยู่แล้ว มาชวนไปเที่ยวเล่นหรือว่าไปดูหนัง2 ต่อ 2 ถ้าเป็นเราอ่ะก็จะพยายามเลี่ยง ไม่อยากจะมีปัญหาให้เกียรติแฟนอีกฝ่าย ยิ่งมีประเด็นกันอยู่ด้วยแล้วนี่ยิ่งไม่ควรเลย มันจะทำให้แฟนที่ยังไม่ได้เลิกเนี่ยเขาไม่สบายใจ แต่ตัวผู้ชายเนี่ยตัวดีเลย ถ้าเราเป็นคนบริสุทธิ์ใจจริงๆอ่ะเราไม่เล่นด้วยหรอกปกป้องตัวเองดีกว่าไหมคือมันมีโอกาสเป็นไปได้หมดอ่ะจิตใจคนเรายังมีกิเลสอีกเยอะมาก จะไปมั่นใจอะไรตลอดได้ยังไง ไม่เข้าไปยุ่งไม่เข้าไปล้ำเส้นคือดีที่สุด รู้อยู่แก่ใจ ตอนนี้บอกเลยคนที่น่าสงสารที่สุดอ่ะก็คือคุณแอน sansernนักข่าวมือถือ